แต่ว่าก็ยังรักษาการไปอีกเก้าสิบวันนะครับยังทำหน้าที่อยู่นะครับ ผมเองวันนี้ก็จริงๆก็ต้องมานั่งฝั่งนี้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นประธานกกตของดอนดูด้วยนะครับ ก็ ในการทำหน้าที่นะครับ ทุกท่านที่ที่ที่ทำหน้าที่แต่ละคนนะครับก็ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับทางกกตท้องถิ่นก็ทำหน้าที่ของกกตท้องถิ่นคือรับผิดชอบดูแลควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเที่ยงเที่ยงเที่ยงธรรมนะครับให้มีความเป็นกลางนะครับไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับส่วนผู้สมัครก็ทำหน้าที่ของตนเองหาเสียงนะครับหาเสียงของตนเองนะครับ ไม่ ไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งไม่โจมตีไม่ใส่ร้ายป้ายสีกันเพราะว่าก็ ซึ่งก็ จะผิด ในเรื่องของ การตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะครับที่เป็นการ กล่าวใส่ร้ายพาดพิงหรือว่าทำให้เสียในคะแนนเสียงของ ผู้สมัครนะครับก็เดี๋ยวในรายละเอียดนะครับของ การหาเสียงเลือกตั้งหรือการดำเนินการเลือกตั้งทางกกตวันนี้ก็ ชุดใหญ่นะครับก็เดินทางมาก็คงจะให้ข้อมูลนะครับให้ความรู้ถ้าใครมีปัญหาสงสัยนะครับก็อยากจะให้ยกมือสอบถามเลยในที่ประชุมนะครับไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์โทรไปนะครับวันนี้ทางกกตก็เดินทางมาถึงนี่แล้วนะครับก็ขอให้ท่าน ได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการสอบถามให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่ท่านก็จะได้ หาเสียงด้วยความสบายใจนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะ การเลือกตั้งก็คงจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มี ผู้ใดนะครับ ถูกใบเหลืองใบแดงนะครับก็เป็นไปตาม กระบวนการนะครับตามธรรมเนียมของการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมขออนุญาตเปิดการอบรมตามโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ และพิธีกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของอำเภอหนองสองห้องในวันนี้ครับขอกราบขอบคุณครับ